สวัสดีครับ เป็นที่ฮือฮาเมื่อวาน มีข่าวว่า F 16 ของยูเครนจัดการ su 34 ของรัสเซียได้ สร้างความยินดีให้กับฝ่ายยูเครน แน่นอนว่าสร้างความท้อแท้ให้กับฝ่ายรัสเซีย แอดมินเห็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำคลิป ขอวิเคราะห์ข่าวที่มาที่ไปก่อน เพราะว่าสมัยนี้ความน่าเชื่อถือของข่าวมีน้อยมาก ต้องกลั่นกรอง จะใจเร็วเอาข่าวที่ไหนมาขยายต่อ ต้องดูให้ดีๆด้วย ครั้งที่แล้วออกข่าวว่า F 16 ของยูเครนบินโชว์จัดการโดรนของรัสเซีย เอาคลิปมาลงไว้ ก็มาจากกลุ่มเล่นเกมจำลองการต่อสู้ เขาก็เล่นเกมจำลอง เป็นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้สู้กันเป็นประจำอยู่แล้ว มีเครื่องบินทุกกองทัพ แล้วแต่จะเลือกเอามาสู้กัน แล้วก็มีการเอา F 16 มาลองสู้กับโดรน เป็นการจำลองการรบในยูเครน แล้วก็มีคลิปวิดีโอการเล่นออกมา มีคนเอามาลงไว้ เป็นการเชิญชวนให้เข้าไปดูนะครับ ก็มีคนเชื่อจริง เอามาวิเคราะห์แบบนั้นแบบนี้ โดยเฉพาะคนมีอายุจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะว่าภาพมันดูสมจริงมาก จริงๆ แอดมินก็อายุเยอะแล้ว ใกล้จะ ห้าสิบ ปีแล้ว แต่ว่าพอคุ้นชินเคยเห็นเกมแบบนี้ เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นภาพจากเกม พอที่จะแยกแยะได้ แอดมินเป็นคนทำคลิปเรื่องเครื่องบินมาก่อน ก็ศึกษามาเยอะ ดูคลิปการต่อสู้จริง เรื่องราว ตำนานที่มาที่ไป กว่าที่จะทำคลิปวิเคราะห์ได้ เห็นคลิปจากเกมปุ๊บรู้ปั๊บ โดนยูเครนหลอกแล้ว ตั้งแต่มุมกล้องแล้ว ที่ไปติดไว้ที่ปีกเครื่องบิน ชีวิตจริงไม่ทำกัน ความจริงถ้าศึกษาปีกเครื่องบินมันไม่ได้นิ่ง มีการขยับให้ตัว และก็เป็นส่วนที่ปะทะกับอากาศอย่างหนัก มีลมแรงมาก เอากล้องไปติดไว้แบบนั้นไม่ได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไว้ใจใครไม่ได้ ต้องใช้วิจารณญาณและก็สติ เอาจริงไปโทษคนเอาคลิปเกมมาลงคนแรกไม่ได้ เขาไม่ได้ระบุโพสต์แบบลอยๆ คนเอามาขยายความไปต่อเติมเสริมแต่งเอง คนหลงเชื่อก็เยอะ คนตั้งใจหาผลประโยชน์ก็มีอยู่แล้ว แต่ถ้าดูข่าวเพื่อเชียร์สะใจก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเปลืองเซลล์สมองวิเคราะห์ แต่ถ้าดูข่าวเพื่ออยากรู้เรื่องราวจริงๆ ต้องยอมเสียเซลล์สมองสัก แปดพัน เซลล์ วิเคราะห์นิดนึงก็ยังดีนะครับ ต่อมาเรื่องแผ่นดินไหวที่อิหร่านก็ยังไม่จบ ก็มาจากแนวคิดเดียวกัน ก็คือใครไม่รู้โพสต์ขึ้น แล้วก็มีการขยายความต่อเติมเสริมแต่ง แอดมินก็วิเคราะห์ไปแล้วว่าลึก สิบสอง กิโลเมตร ไม่มีใครไปทดสอบแบบนั้น และทดสอบในเมือง ใกล้กับเมืองหลวงไม่มีใครทำ แต่ว่ากองเชียร์อิหร่านก็เชื่อ พยายามหาเหตุผลมาอธิบาย ในขณะที่อิหร่านชุลมุนหาพรรคพวก กลัวว่าอิสราเอลจะโต้กลับหนัก ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวลือจากใครไม่รู้ว่าอิหร่านทำลาย เอฟ สามสิบห้า ไอ ยี่สิบ กว่าลำ และก็พากันเชื่อ เราต้องแยกแยะระหว่างโลกเหตุผลความเป็นจริง กับโลกเสมือนจริง โลกคู่ขนานจากสันฐานของเผด็จการ ที่คิดว่าชวนเชื่อคนประเภทหนึ่งได้ แล้วจะชวนเชื่อคนทั้งโลกได้ ให้เราวิเคราะห์ว่าตัวเองอยู่ประเภทไหน ดีหนึ่งประเภทหนึ่ง หรือว่าดีหนึ่งประเภทสอง หรือว่าปัจเจกชน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หรือว่าจะเป็นผู้ตื่นธรรม เรื่องราว F 16 ของยูเครนจัดการ su 34 ของรัสเซียได้ มูลสายปลายเหตุมาจากบล็อกเกอร์อีกแล้วละครับบล็อกเกอร์หมายถึงนาย A หรือว่านาย B ใครก็ได้ที่เล่นโซเชียลและโพสต์เรื่องราวต่างๆไม่ใช่นักข่าวไม่ใช่สำนักข่าวไม่ต้องถามถึงใบประกอบวิชาชีพไม่มีไม่จำเป็นใครๆก็เป็นบล็อกเกอร์ได้บล็อกเกอร์คนนี้เป็นกองเชียร์รัสเซียมาตลอดโพสต์เชียร์รัสเซียตลอดแต่ว่าครั้งนี้โพสต์ข้อความเศร้าหม่นหมองหดหู่หัวใจคล้ายๆว่าจะไว้อาลัยให้กับ su 34 ที่สูญหายไปโพสต์รูป su 34 มีการลดสีมีแคปชั่นว่า The earth is the sky brothers แปลออกจากลิ้นไก่ได้ว่าโลกนี้คือท้องฟ้าพี่น้องก็ไม่ได้พูดชัดเจนนะครับคนเห็นก็คิดไปแล้วว่า su 34 เรียบร้อยอีกแล้วขาดการติดต่อนี่คือต้นเหตุแน่นอนว่าธรรมชาติมีคนขยายความมันเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการทำมาหากินก็มีช่องที่สนับสนุนรัสเซียอีกช่องเหมือนกันเอามาพูดต่อพาดหัวข้อข่าวว่าด่วนมาก su 34 ของเราถูกจัดการนักบินขาดการติดต่อซึ่งก็เป็นการแต่งเติมให้น่าสนใจจากต้นเรื่องพาดหัวข่าวไม่พอนะครับลงรายละเอียดอีกว่า F 16 เป็นคนจัดการ su 34 ห่างจากชายแดนประมาณห้าสิบกิโลเมตร นอกจากนั้นช่องที่เอามาพูดต่อพูดอีกว่าต่อไปนี้รัสเซียจะสูญเสียแบบนี้อีกเนโต้ได้ส่ง F 16 ออกล่าแล้วจะทำให้ทหารภาคพื้นของรัสเซียสูญเสียมากขึ้นแน่นอนว่าต้นข่าวเริ่มเปลี่ยนแล้วจากโพสต์แรกมาโพสต์สองคนละคนเริ่มเพี้ยนแล้วพอช่องรัสเซียโพสต์แบบนี้ช่องของยูเครนก็รับลูกรออยู่แล้วยินดีปรีดาขยายข่าวออกไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องพิจารณาใดๆขอบัฟรัสเซียก่อนไม่สนได้โอกาสแล้วและก็ไปถึงสำนักข่าวใหญ่ บี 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 ทวิตข้อความว่าข่าวดีจริงๆหากว่าเป็นจริง F 16 ของยูเครนจัดการ su 34 ของรัสเซียได้ เราจะเห็นว่าสำนักข่าว บี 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 ก็ไม่ได้เชื่อหมดใจใช้คำว่าหากว่าเป็นจริงก็คือไม่แน่ใจนะครับส่วนสื่อของยูเครนไปไกลแล้วไม่ยั้งใส่เต็มที่แต่แน่นอนสื่อใหญ่ๆมีข้อสงสัยอยู่แล้วไม่ได้ออกตัวแรงเพราะว่าต้องรับผิดชอบส่วนสื่อเล็กตามสบายเต็มที่เพราะว่าไม่ต้องรับผิดชอบใดๆเอาความสะใจไว้ก่อน เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของกองทัพยูเครนไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศยูเครนกองทัพบกกองกำลังป้องกันทางอากาศไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้อ้างไม่ได้เคลมผลงานอะไรถ้า F 16 จัดการได้จริงกองทัพอากาศยูเครนประกาศไปแล้วแอดมินจะตามข่าวจากเว็บไซต์ใหญ่และก็เว็บอย่างเป็นทางการเท่านั้นเรื่อง F 16 จัดการ su 34 ไม่มีมันก็สุดกับกองทัพอากาศของยูเครนที่ไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็มีแนวโน้มว่าเป็นข่าวลือตามเคยปั่นกระแสกันคาบข่าวกันขยายความกันแล้วแต่ใครจะกลั่นกรอง สองสาม วันก็ลืมแล้วและก็หาข่าวมาปั่นกระแสกันใหม่ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้แอดมินถึงอยากให้ผู้ชมใช้วิจารณญาณดูข่าวแล้วพิจารณาจากความจริงเผื่อใจไว้ใครโกหกเราไปบ่อยก็จำไว้ใครดูแล้วได้ประโยชน์ก็จำไว้ใครทำข่าวจริงใจก็จำไว้ใครเจตนาหมิ่นสติปัญญาของเราก็จำไว้ ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจ มีแต่ความจริงนะครับ F 16 กับยูเครนได้รับมาแล้วประมาณ หก ลำ และเนเธอร์แลนด์จะมอบให้อีก ยี่สิบสี่ ลำ แต่ว่าเป็นการทยอยให้ ปัญหาคือความพร้อมการใช้งานของยูเครนต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควร แต่ก็มีข่าวดี ถ้ามีการขยับส่ง F 16 ก็แปลว่าจัดการได้ระดับหนึ่งแล้ว นอกจาก F 16 แล้ว mirage สองพันห้า ก็จะส่งปีหน้า ก็มีการหาวิธีใช้งานจนได้อยู่ดี แต่ก็ไม่ได้เร็วเหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ แอดมินอยู่ข้างยูเครน แต่ก็ไม่ได้มาเชียร์แบบไม่ดูความจริง ไม่อวยแบบหลับหูหลับตา ถ้าชอบแบบนี้เอาตามจริง ก็กดติดตามให้แอดมินด้วย ช่องทางสนับสนุนคือ Super Thanks เท่านั้น แอดมินจะมี YouTube ช่องเดียว ช่องอื่นไม่มีนะครับ ถ้าถามว่า F 16 มันสู้ su 34 ได้ไหมในชีวิตจริง แอดมินเคยบอกไว้แล้วว่าเครื่องบินสู้กันได้หมด อยู่ที่สนามรบว่าจะเป็นแบบไหน และก็ใครได้เปรียบ แต่ก่อนแอดมินเคยเปรียบเทียบเครื่องบิน มีคนมาบอกว่าแอดมินไม่มีความรู้ เครื่องบินคนละรุ่นมันเปรียบกันไม่ได้ แล้วมาดูชีวิตจริงนะครับ เขาไม่ได้ดูที่รุ่น ดูสิ่งที่ตัวเองมี su 34 กองเชียร์รัสเซียบอกว่าเป็นเครื่องบินหลายบทบาทมหาเทพ มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์กิบินีแจมชนะหมดในสากลโลก ขีปนาวุธจัดการไม่ได้ ส่วนแอดมินวิเคราะห์ว่า su 34 เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น มันไม่เหมาะในการต่อสู้กลางอากาศ อุปกรณ์ไม่ทันสมัยมากนัก ยังแอบใช้ จี พี เอส ของสหรัฐ ตัวใหญ่เป็นเป้าขีปนาวุธอย่างดี ไม่มีระบบเตือนขีปนาวุธ ในสงครามยูเครนนะครับ รัสเซียเสีย su 34 ไปแล้ว ยี่สิบ กว่าลำ ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ที่รัสเซียมี โดนอะไรบ้าง ระบบป้องกันภาคพื้น ขีปนาวุธประทับป่า มันหลบไม่ได้ไม่คล่องตัว แต่รัสเซียจำเป็นต้องใช้ su 34 เป็นเพราะว่าต้องการโจมตีภาคพื้น เคยเอา su 35 มาใช้แล้ว มันก็ร่วงเหมือนกัน เพราะว่ามันผิดประเภท ส่วน su 30 ที่โฆษณาว่าทำได้ทุกอย่าง เป็นเครื่องบิน multirole หลายบทบาท เอาจริงทำไม่ได้ลองแล้วนะครับ su 30 เป็นเครื่องบินที่ไร้ค่าที่สุดของรัสเซีย กว่าจะรู้ต้องเจอกับการรบจริง และก็พิสูจน์มาแล้ว ดูสเปคในกระดาษอย่างเดียวแล้วอวยไม่ได้ F 16 สู้ได้หมดนะครับ ดาหน้ามาตั้งแต่ซูหนึ่งไปจนถึงซูหนึ่งร้อย แต่ว่าตอนนี้ F 16 ต้องบินไปให้ถึงแนวหน้าก่อนนะครับ